สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguyสะใภ้ UK นะคะทุกคน วันนี้วิไลจะมา นี่เลยค่ะ ปลูกตะไคร้แล้วก็ปลูกผักแพรวค่ะทุกคน นี่ วิไลก็เคยเล่าให้ฟังแล้วนะคะ ว่าการปลูกผักแพรวนี่ไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะทุกคนค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็ตัดมานะคะ <laughs> กบวิทสิเว้าไทยกบวิทอีสานอีกแล้วค่ะทุกคนเว้าไปเว้ามากก็บ่คล่อง <laughs> มันเว้าบ่บ่คล่องบ่ลื่นนะสินะคะ ถ้าเว้าภาษาอีสานนี่จะปรึดปรึดนะจักหน่อยนะคะ นั่นแหละค่ะ นี่บ่ไม่ยากเลยนะคะ วิไลก็ใส่น้ำลงไปนี่นะคะ ใส่น้ำลงไปอุ้ยน้ำจนบกแล้วมั้ง <laughs> นี่แป๊บเดียวนะคะ แต่ว่าเราต้องชำเฉพาะตอนช่วงหน้าร้อนนะคะ ทุกคนหน้าร้อนตอนที่อากาศไม่เย็นจัดเนี่ยจะติดเร็วมากเลยนะคะรากจะออกเร็วมากค่ะทุกคน สามวันสี่วันเนี่ยก็ออกมาแบบนี้แล้วค่ะ อันนี้คือดูสิคะราก อือหือ วิไลก็เพิ่งดูนะเนี่ย เดี๋ยวจะเอาไปเอาลงดินนะคะทุกคน แล้วก็จะเปลี่ยนกระถางให้กับผักแพรวอีกกระถางหนึ่งที่วิไลเคยเอาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันหลายครั้งแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ อันนี้หลากหลายมากๆ เบิ่งแน่ อันนี้ก็ต้นก้านเดียวกันนะคะนี่ อันนี้ก้านเดียวกัน และทีนี้พอแช่น้ำไปปุ๊บรากเพิ่นออกตรงนี้แล้วมาออกตรงนี้อีกข้างบนจังซี่นะคะน้ำน้ำแบบว่าก้านเพิ่นไปถูกน้ำก็เลยรากออกไปเลยก็เลยตัดเป็นสองสองท่อน ตัดเป็นสองท่อนแล้วก็เลยสิเอาไปเอาลงดินนะคะนี่ เดี๋ยวก็ขึ้นมาเห็นบ่คะยอดขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวเพิ่นก็ขึ้นมาใหม่เดี๋ยวก็แตกอีกค่ะทุกคน นี่ อากาศเพิ่งจะอุ่นๆนะคะนี่ก็เข้าเดือนสิงหาอีกไม่นานก็จะหน้าหนาวเข้ามาแล้ว เบิ่งพยากรณ์อากาศว่าอากาศจะดีทั้งอาทิตย์เลยนะคะโอ้ยชื่นใจชื่นใจ อันนี้ก็ตะไคร้นะคะ เห็นบ่อือหือ ตะไคร้เดี๋ยววิไลก็จะเอาตะไคร้ไปลงดินด้วยค่ะทุกคน จะปลูกตะไคร้ด้วย ตะไคร้นี่ แพงแพงนะคะเนี่ย สองต้นแค่นี้นี่ ปาไปเท่าไหร่กี่บาทบ่แม่นสามสิบบาทปะคะ วิไลก็บ่ได้จำจำบ่ได้ว่าเท่าใดรากก็ออกเยอะแล้ว แต่วิไลจำไม่ได้ว่าวิไลแช่ไปนานเท่าไหร่นะคะบ่ได้กะระยะบ่ได้เบิ่งเลยค่ะว่าดนปานใดแต่ตะไคร้นี่จะดนแน่นะคะ จะดนแน่กับการแช่น้ำแบบนี้ของวิไลสิดนแน่กว่าสิได้กว่าจะออกราก อันนี้ก็อีก ฝั่งด้านขวานี่ก็เพิ่งออกรากนะคะ แต่ฝั่งด้านซ้ายนี่ออกไปโดนแล้วค่ะ มื้อนี้ก็ Wilaiguyก็จะเอามาลงดิน แล้วก็อีกเปลี่ยนกระถางให้กับผักแพรวอีกกระถางหนึ่งที่รากเต็มแล้วนะคะ ทุกคนรากเขาจะเยอะมาก จะต้องเปลี่ยนกระถางตลอดเลยนะคะ ถ้าเราปลูกในกระถางเนาะค่ะ คันเอาลงดินนี่จะงาม แต่ว่าคันปลูกใส่กระถางก็งามคือกัน แต่เราก็สามารถโยกโยกย้ายไปบ่งอื่นได้เนาะค่ะ สามารถเอาเข้ามาในบ้านหรือเอาไว้ในกรีนเฮาส์ได้คันเฮา เจอลมพายุลมอยู่นี่จะแรงมากนะคะไปเว้ายืดเยื้ออยู่นั่นแหละเดี๋ยวไปชมกันนะคะ แล้วก็สิเว้ามอยหอยสังให้ฟังเรื่องชีวิตต่างแดนของ Wilaiguyนำเนาะค่ะว่าเป็นแบบใด ไปชมกันเลยค่ะ
นี่ค่ะทุกคนผักแพรว Wilaiguy ที่ว่าปลูกมื้อนั้น แตกยอดแตกกิ่งรากเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนกระถาง ต้นมะกรูดนำค่ะ ต้นมะกรูดแล้วก็ผักแพรวแล้วก็ลงดิน เอาปลูกอันนี้นำผักแพรว แล้วก็ตะไคร้เนาะค่ะ อันนี้เดี๋ยวมาปลูกผักแพรวก่อนค่ะ Wilaiguyไปล้างกระถางค่ะ ไปล้างกระถางก่อน เผื่อมีแมงมีหยังก็เลยล้างกระถางก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ วิธีก็คือนี่เนาะค่ะ บีบเลยนี่ นี่ เอามือสองนิ้ว นี่ เอามือแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งราก เห็นบ่ รากเยอะ แต่ก็บ่บ่แน่นปานใดแต่ก็ หลายแล้วค่ะ Wilaiguyก็จะเอาไปไว้ในกรีนเฮาส์เพราะว่า เพิ่นจั่งสิได้งามๆแหน่ ข้างนอกเจอลมแหน่ก็ บ่งามค่ะ ผักแพรวนี่เป็นอะไรที่ปลูกง่ายมาก ขออนุญาตด้วยค่ะบ่ได้ใส่ถุงมือดอกค่ะบ่ทันใจ เฮ็ดหยังก็บ่ทันใจ ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะบ่ถึกคันบ่ถูกใจไผเนาะค่ะ บางเทื่อ Wilaiguyก็ใส่แหละค่ะถุงมือบางเทื่อก็บ่ได้ใส่ก็หลงแหละค่ะ ว่าง่ายว่าหลง หลง นี่ค่ะ ถ้าแดดดีๆมามาแน่นี่โอ้ยรากนี่ จะเต็มเลยนะคะ แล้วก็ต้องเปลี่ยน ลอกรากออกเลย นี่ ลอกกาบเพิ่นออก แล้วเพิ่นไอ้ต้นไม้เพิ่นจะได้ออกได้ดี นี่เลยค่ะ แค่นี้ค่ะ อันนี้สำหรับคนต่างแดนนะคะ ปลูกตะไคร้แบบนี้เนี่ย บ้านเฮาก็ลงดินไปเลยเนาะค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมารดน้ำ